ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ หญิงฉลาดกับร่มชูชีพ อดีตนักการเมืองท่านหนึ่งส่งบทขำๆมาให้อ่านเรื่อง หญิงฉลาดกับร่มชูชีพ เหมาะเจาะกับเหตุบ้านการเมืองของผู้นำบ้านเราในปัจจุบันหรือไม่ ลองอ่านดูครับ ดูแลบ้านเมืองเป็นหน้าที่ของทหาร รุมด่ารัฐบาลขอให้เป็นหน้าที่ของประชาชน เครื่องบินลำหนึ่งกำลังจะตก ในนั้นมีผู้โดยสารอยู่ 5 คน แต่มีร่มชูชีพอยู่แค่ 4 อัน ซึ่งหมายความว่าจะต้องมีคนหนึ่งคนต้องเสียสละชีวิตเพื่อให้คนอื่นรอด ผู้โดยสารคนที่ 1 ก็โพล่งขึ้นมาว่า ฉันคือฮุนเซน ผู้นำเขมร โลกนี้ยังต้องการฉัน เพราะยังไม่ได้แฉนักการเมืองไทยที่ไปทำธุรกิจมืดที่นั่น ถ้าฉันตายไป โลกจะไม่รู้กลโกงพวกนี้แน่ ว่าแล้วก็กระชากร่มชูชีพลงไป ผู้โดยสารคนที่ 2 ก็พูดอีกว่า ฉันคือโดนัลด์ ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ทั่วโลกต้องการฉัน เพราะฉันกำหนดภาษีโลกได้ ฉันต้องมีชีวิตอยู่ ว่าแล้วก็กระชากร่มชูชีพกระโดดลงไป ผู้โดยสารคนที่ 3 ฉันคือผู้นำประเทศไทย เป็นผู้นำหญิงฉลาดที่สุดในโลก ชีวิตชาวไทยยังขึ้นอยู่กับการเป็นผู้นำของฉัน เพราะฉันสามารถให้ทุกอย่างที่อังเคิลฮุนเซนได้ และที่สำคัญ ฉันอยู่คนละฝั่งกับทหารไทย ว่าแล้วก็รีบกระชากร่มชูชีพกระโดดลงไป แม่ทัพภาคที่ 2 ของไทยจึงพูดกับผู้โดยสารคนที่ 5 ซึ่งคือเด็กนักเรียนหญิงไทยว่า ฉันใช้ชีวิตมาคุ้มค่าแล้ว ทั้งชีวิตตอบแทนคุณแผ่นดินมาตลอด ฉันจะเสียสละชีวิตฉัน โดยให้ร่มชูชีพแก่เธอนะ แม่หนูน้อย แม่หนูน้อยจึงรีบตอบว่า ไม่เป็นไรค่ะท่านแม่ทัพ ยังมีร่มชูชีพเหลือให้ท่านด้วยค่ะ เพราะเมื่อกี้นี้นายกหญิงที่ชาญฉลาดที่สุดของเราเพิ่งคว้ากระเป๋านักเรียนของหนูไป คงคิดว่าเป็นร่มชูชีพค่ะ จบข่าวครับ สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน